ไฮไลท์ที่สำคัญในงาน Big Motor Sale ปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือรถรุ่นนี้เลยนะครับ Honda Accord ในเจเนอเรชันที่ สิบเอ็ด มีการปรับเปลี่ยนมีการอัปเกรดอุปกรณ์เข้ามาในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ นอกจากนี้นะครับผมก็จะมาเจาะลึกในเรื่องของรายละเอียดตัวรถฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ใส่เข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ด้วย แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือระดับของราคาที่ปรับลดลงมาทั้ง สาม รุ่นย่อยนะครับ ว้าวมากๆ ตั้งแต่ในรุ่น E เลย รุ่น E นะครับปรับลดราคาลงมา ห้าหมื่น บาทนะครับเหลือเพียง หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และก็ในรุ่น อี แอล นะครับตั้งราคาไว้ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเทียบกับโฉมที่แล้วก็ลดลงมา เจ็ดหมื่น บาท ส่วนในรุ่นท็อปสุดนะครับหรือว่าในรุ่น อาร์ เอส นะครับปรับลดลงมา เจ็ดหมื่น บาทเหมือนกันนะครับทำให้ระดับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับในรายละเอียดของตัวรถนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะลึกในรายละเอียดให้กับเพื่อนๆทราบว่าเขาปรับเปลี่ยนอะไรเข้ามาน่าสนใจบ้างนะครับและก็ในเรื่องของโปรโมชั่นในงาน Honda ก็ยังมีแคมเปญที่เรียกว่า Honda Oh My Good นะครับเป็นแคมเปญที่เรียกได้ว่าผู้บริโภคหรือว่าแฟนๆรถยนต์ Honda ปฏิเสธไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวผมจะเจาะลึกในกลุ่มของรถยนต์แต่ละรุ่นนะว่าเขามีแคมเปญอะไรที่น่าสนใจบ้างในงานครั้งนี้ครับ Honda Accord ในเจชั่นที่ สิบเอ็ด นะครับรุ่นปรับโฉมก็มีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ภายนอกเพิ่มเติมหลายจุดเช่นกันนะครับตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับถ้าเราจะดูจากรายละเอียดด้านหน้าแล้วนะครับ Accord โฉมนี้หรือว่าในรุ่นปรับโฉมก็มีการปรับเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นตัวลิ้นกันชนด้านล่างปกติแล้วนะครับก็จะเป็นแบบสีดำแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นสีตามตัวรถนะครับรวมทั้งช่องตกแต่งที่มันเป็นตัวช่องไฟตัดหมอกต่างๆก็ตกแต่งเป็นสีดำ gloss black เข้ามาทั้งหมดนะครับรวมถึงแนวตัวไฟนะครับไฟด้านหน้าก็มีการปรับเปลี่ยนของเดิมก็จะเป็นมุมไฟสีส้มแต่ว่าของใหม่นะครับรุ่นที่มีการปรับโฉมก็ได้ปรับเปลี่ยนตัวชุดไฟใหม่เช่นกันตอนนี้ก็จะเป็นไฟแบบกรอบใสเลยไม่มีตัวไฟเลี้ยวแบบสีส้มแล้วนะครับเรียกว่าซ่อนมิดชิดแล้วก็ดูหล่อขึ้นเลยเพราะว่าภายในก็จะเป็นโคมแบบรมดำนั่นเองนะครับภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับความหล่อของในรุ่น อาร์ เอส ก็ถือว่ายังหล่ออยู่นะครับอย่างเช่นตัวรถสีขาวแบบนี้นะครับตัดกับอุปกรณ์ที่ตกแต่งมาในสไตล์ อาร์ เอส นะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำแบบดำ gloss black หรือว่า ดำเงานะครับ ตอนนี้ก็ยกระดับอัปเกรดให้มันดูหล่อมากขึ้น เช่นเดียวกับตัวรถสีดำก็มีการตกแต่ง อย่างเช่นตัวอุปกรณ์แบบสีดำมันแบบนี้ หรือว่าสีดำ gloss black สีดำเงาแบบนี้นะครับ พอเข้าไปอยู่ในตัวรถสีดำเนี่ยหล่อเลยนะครับ ที่เพื่อนๆก็ได้เห็นในช่วงการเปิดตัวมาแล้วนะครับ ว่ามันหล่อแค่ไหนสำหรับตัวรถสีดำนะครับ ส่วนอุปกรณ์ภายนอกอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น
การปรับเปลี่ยนสเกิร์ตชายกันชนด้านหน้าด้านหลังและก็ตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับรวมทั้งตัวไฟมุมซ้ายขวานะครับที่ปรับจากสีส้มนะครับมาเป็นกรอบใสแล้วนะครับในห้องโดยสารก็ยังมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น Blind Spot Information นะครับและก็ Cross Traffic Monitor นะครับเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับอย่างเซ็นเซอร์ตัว Blind Spot Information นะครับก็บางท่านก็จะเรียกกันว่า Blind Spot Warning นะครับเป็นเซ็นเซอร์ที่เข้ามาทดแทนตัวกล้องหรือว่าตัว Honda Lane Watch นะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่จะแสดงเอาไว้บริเวณกระจกมองข้างด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับซึ่งจะทำงานเวลามีรถเคลื่อนผ่านจากด้านหลังเข้ามานะครับก็จะมีไฟสัญลักษณ์เตือนขึ้นมาบนกระจกนะครับนอกจากนี้นะครับในตัวของเซ็นเซอร์ Cross Traffic Monitor นะครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นเซ็นเซอร์แจ้งเตือนเวลามีวัตถุเคลื่อนผ่านด้านหลังนะครับในขณะที่เราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับปรับตำแหน่งเกียร์มาเป็นตำแหน่งเกียร์ R หรือว่าเป็นตำแหน่งเกียร์ถอยนะครับเซ็นเซอร์ Cross Traffic Monitor ก็จะทำงานนะครับพร้อมกับแจ้งเตือนเมื่อมีวัตถุหรือว่ามีคนเคลื่อนผ่านด้านหลังนั่นเองนะครับทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ใหม่ๆที่เพิ่มเติมเข้ามาใน Honda Accord ในรุ่นปรับโฉมปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ภายนอกเข้ามาใน Accord โฉมใหม่ครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจในรถยนต์ Honda Accord e:HEV ในเจเนอเรชันที่ สิบเอ็ด โฉมใหม่ล่าสุดเขาก็จะมีแคมเปญพิเศษหรือว่าข้อเสนอสุดพิเศษนะครับด้วยดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่ง ปี หรือว่าดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมรับ Honda Exclusive Care ห้า ปีนะครับเมื่อจองรถตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ไปจนถึง สามสิบ กันยายนนี้หรือว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรับรถภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ
ห้องโดยสารเนี่ยต้องบอกว่าเฟี้ยวเลยนะครับ พอเข้ามาใน Honda Accord Generation ที่ สิบเอ็ด นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้รับการอัปเกรดอุปกรณ์ภายในเข้ามามากมาย แต่ว่าภายในก็ยังหล่อยังครบเครื่องอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่แผงแดชบอร์ดด้านหน้าที่ดูวัยรุ่นมากนะ ดูเหมือนกับรถไฟฟ้าที่สปอร์ต และก็ทันสมัยมาก ส่วนจอกลางนะครับ จอ interface กลางเป็นจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่ใส่เข้ามา ซึ่งรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto และก็จอตรงกลางนะครับ มีกล้องมองหลังกล้องรอบทิศทางที่ใส่เข้ามาครบเครื่องเหมือนกัน รวมถึงในเรื่องของลำโพงหรือว่าเครื่องเสียงนะครับ ติดตั้งลำโพง Bose สิบสอง ตำแหน่งเข้ามาด้วย แล้วก็ยังมีในส่วนของการเชื่อมต่อที่เรียกว่า Google Assistant นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับระบบที่เรียกว่าค้นหา ตำแหน่งค้นหาที่อยู่ต่างๆนะครับ ผ่าน ระบบช่วยเหลือที่เรียกว่า Google Assistant ได้ด้วย แล้วก็ยังมี Google Map ระบบแผนที่นำทาง มีกล้องรอบทิศทางนะครับ ที่มีความชัดมีความละเอียดค่อนข้างเยอะเลย ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะครับ มีจอ เอช ยู ดี หรือว่า Head Up Display ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ที่จะสะท้อนขึ้นมาบนตัวกระจก ซึ่งมีการแสดงภาพการทำงานของระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า Honda Sensing ที่ชัดเจนเช่นกัน รวมถึงตัวหน้าจอของมาตรวัดเรือนไมล์เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สิบจุดสอง นิ้วที่ใส่เข้ามานะครับ ภาพรวมก็ครบเครื่องมีความทันสมัยมาก ก็จะทบทวนในเรื่องของรายละเอียดนะครับว่า Honda Accord โฉมใหม่เขาปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง ห้องโดยสารไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรแบบเตะตา แต่ว่าถ้าดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยครบเครื่องจัดเต็มในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ทันสมัยมากๆอยู่แล้ว แล้วก็แลดูหล่อเฟี้ยวเลยนะครับ มี Wireless Charger มีในเรื่องของช่องเชื่อมต่อนะครับ ที่มันเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดสอง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็นช่องแอร์นะครับ สามารถปรับควบคุมได้ง่ายเหมือนกันนะครับ มีในเรื่องของ อี วี Mode นะครับ Drive Mode โหมดการขับขี่ต่างๆ บริเวณคอนโซลเกียร์ มีเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับ ตกแต่งห้องโดยสารตกแต่งภายในมาในสไตล์ อาร์ เอส ก็จะมีการตกแต่งหรือว่าเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง ตัวเบาะเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง แผงข้างประตูนะครับ เดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงเช่นกันนะครับ รวมทั้งในเรื่องของแป้นเบรก แป้นคันเร่งที่พักเท้านะครับ ตกแต่งมาเป็นแบบอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นจุดเด่นของ Honda Accord โฉมใหม่นะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ สาม ก้านดีไซน์สปอร์ต แล้วก็รุ่นนี้ก็ตกแต่งมาเป็นการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงเหมือนกันนะครับ ในชุดแต่งของ อาร์ เอส นะครับ มีระบบ multifunction มีชุดควบคุมที่เรียกว่า Honda Lane Watch นะครับ ใส่เข้ามาด้วย หรือว่าระบบความปลอดภัยชั้นสูงของ Honda ก็ใส่เข้ามาทั้งหมดเลย มีแป้นนะครับ เป็น acceleration นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าปรับเพิ่มแรงหน่วงนะครับ ในเรื่องของการชาร์จกลับไฟเข้าสู่แบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ก็จะมีความหลากหลายประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตัวหลังคาก็ได้บานหลังคาขนาดใหญ่เข้ามาเลย เป็นหลังคาแบบกระจกพาโนรามิกนะครับ ปรับในเรื่องของม่านเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดเช่นกัน แล้วก็เบาะคู่หน้าต่างๆ ก็ปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ด้านหลังก็ครบเครื่องในสไตล์ D segment ในสไตล์รถครอบครัว หรือว่ารถสำหรับนักธุรกิจเลยนะครับ เรียกว่าพื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยมีความ สะดวกสบายมาก ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนขาพื้นที่ legroom พื้นที่เหนือศีรษะนะครับก็นั่งได้อย่างสบายๆ แล้วก็การตกแต่งบริเวณผ้าหลังคาต่างๆ ในรุ่น อาร์ เอส ก็เป็นสีดำทั้งหมดก็แลดูสปอร์ต แล้วก็พื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางนั่งสบายนะครับมีช่องแอร์ด้านหลังนะครับสามารถปรับทิศทางได้นะครับปรับในเรื่องของแรงลมได้ แล้วก็มีช่องเสียบชาร์จไฟ ยู เอส บี Type C นะครับ สองจุดสอง ตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเช่นกันนะครับส่วนกระจกบานข้างซ้ายขวาก็มีม่านเปิดปิดนะครับเพื่อความเป็นส่วนตัวเพื่อความมิดชิดได้ด้วยนะครับนอกจากฟิล์มกรองแสงแล้วก็ใส่ม่านเปิดปิดมาด้วย แล้วก็ในเรื่องของไฟบริเวณ ด้านข้างหรือว่า ambient light นะครับก็ติดตั้งเข้ามาบริเวณแผงข้างประตูทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับก็ถือว่าครบเครื่องแล้วก็มีความสปอร์ตนะครับตกแต่งมาเหมือนกันทั้งหมดทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง รวมถึงการติดตั้งวัสดุแบบ soft touch เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณที่เท้าแขนมือจับประตูต่างๆนะครับตัวเบาะนั่งต่างๆ ก็ตกแต่งมาในสไตล์ อาร์ เอส นั่นเองนะครับก็จะเป็นจุดที่แตกต่างกันไประหว่างรุ่น E รุ่น อี แอล แล้วก็ในรุ่น อาร์ เอส นะครับอุปกรณ์ภายในก็จะแตกต่างกันไปบ้างนะครับตามระดับของราคาตามแต่ละรุ่นเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น E อี แอล แล้วก็ อาร์ เอส ครับ
รุ่นย่อยใหม่อย่างเป็น
ในกลุ่มของ The City Series นะครับ Honda ก็
ทางการ มาดูรถยนต์ เอ็ม จีค่ะ
นำ Honda City นะครับรถยนต์
สำหรับ New เอ็ม จี ไอ เอ็มซิกซ์
ขนาดเล็กที่ประหยัดน้ำมันมาก
เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะโดดเด่นด้วยการเป็น
ๆ แล้วก็ มีการขับขี่ที่สนุกสนานมาจัดแสดงในงานครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่ง
the first ever premium intelligent อี
รถยนต์ในกลุ่มของ The City Series หรือว่า
เอส ยู วีที่ได้รับการตอบรับอย่าง
มาดูในรายละเอียดของ Honda City นะครับก็
ดีในตลาดเมืองไทย
จะมีทั้งในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินสามสูบนะครับแล้วก็
ภายใต้คอนเซ็ปต์ขับเคลื่อนตัวตนบนความ I am who I am
ในรุ่นเครื่องยนต์ เบนซินแบบ ไฮบริดหรือว่า อี เอชอีวีนั่นเองนะครับก็
เพียบพร้อมด้วยสมรรถนะที่ทรงพลัง
จะมีให้เลือกทั้งสองรูปแบบนะครับคันนี้นะครับเป็น Honda City Hatchback
และความเราจะได้รับทราบถึงรายละเอียดต่างๆ ของ New เอ็ม
อี เอช อีวี ในรุ่น
จี ไอ เอ็ม ซิกซ์รุ่นย่อยใหม่
เอส วีนะครับก็ถือว่าราคาค่าตัวน่าสนใจเลยนะครับ
ดิฉันจะขอพาทุกท่านไปรับฟังถึงรายละเอียดความสำเร็จของเอ็ม
เจ็ดแสนสองหมื่น เก้าพันบาทเท่านั้นนะครับก็ได้ทั้งความประหยัดได้ทั้งการขับขี่ที่สนุกสนาน
จี รวมถึงทิศทางและแผนการดำเนินธุรกิจในครึ่งปีหลังค่ะ
และก็เอาใจ วัยรุ่นมากด้วยสำหรับ หน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ในตัวของซีดานก็มีนะ
ขอเรียนเชิญคุณพงศักดิ์เลิศฤดีวัฒนวงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทเอ็ม
นะครับได้เครื่องยนต์มาเหมือนกันได้ อัตราสิ้นเปลืองที่ดีเหมือนกันขับขี่ที่
จี Sales ประเทศไทยจำกัด
สนุกเหมือนกันนะครับแต่ว่ารูปแบบก็จะเป็น
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
แบบ สี่ประตู คันนี้เป็นแบบ ห้า ประตูแฮชแบ็กครับ และก็ที่น่าสนใจในงานครั้งนี้ก็คือชุดตกแต่งที่เรียกว่า d r i v e นะครับเป็นชุดตกแต่งจากญี่ปุ่นเลยนะครับ มาหล่อๆแบบนี้เลยนะ ใครที่ชอบความหล่อนะครับ
ต้อนรับ
ชุดตกแต่ง d r i v e แบบนี้ก็มาครบเครื่องนะครับ
ดรพี
อุปกรณ์ภายนอกแล้วก็นะครับรูปแบบของการตกแต่งก็ยกระดับความ
วินธนากรเสรีบุรีนะครับ
สปอร์ตเข้ามาทั้งบริเวณ
คุณ
ชายกันชนด้านหน้านะครับ
นพดลเจียรวนนท์นะครับสู้หยิ่ง
ชุดตกแต่งบริเวณกันชนด้านหน้าแล้วก็
กรรมการผู้จัดการบริษัทเอ็ม
สเกิร์ตด้านข้าง และก็ด้านหลังนะครับ
จี Sales ประเทศไทยจำกัด
เป็นชุดตกแต่ง d r i v e ที่
แขกผู้มีเกียรตินะครับเอไอซี Motor ซีพีและบริษัท
ครบเครื่องมากๆนะใครที่ชอบรถยนต์ ขนาดเล็กรถยนต์ระดับ city car ที่มีความ
เอ็ ม จี Sales ประเทศไทยจำกัดนะครับ
คล่องตัวนะครับก็สามารถจับจอง
ผมรู้สึกยินดีนะครับ
เป็นเจ้าของได้เลยนะครับ มีความร้อนแรงประหยัดและก็ได้
ที่ ทุกท่านให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ชุดแต่งหล่อๆในสไตล์ที่เรียกว่า
โดย
d a w a l แบบนี้ได้เลยนะครับ ราคาค่าตัวนะครับของ Honda City Hatchback ในชุดตกแต่ง d a w a l นะครับก็จะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะให้ทั้งอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่เคลมเอาไว้ว่าประหยัดมากถึง ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรด้วยนะครับกำลังเครื่องยนต์ก็ไม่ธรรมดานะครับ แรงบิดมีสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ ก็เรียกได้ว่าขับขี่ได้สนุกสนานและก็เร้าใจแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด แรงม้านะครับ แล้วก็ตัวแรงบิดของเครื่องยนต์นะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดของตัวมอเตอร์นะครับสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปด กิโลกรัมเมตร หรือว่าถ้าตีเป็นนิวตันเมตรนะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งเมื่อดูจากตัวสเปคของเครื่องยนต์สเปคของตัวมอเตอร์นะครับ แรงแน่นอน แล้วก็ยังมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่เคลมเอาไว้สูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรด้วยนะ งามๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ชุดตกแต่ง d a w a l นะครับ ราคาค่าตัว แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
เรียกได้ว่าแคมเปญของ Honda City หรือว่า The City Series นะครับก็จะมีความหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอพิเศษ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่ง ปี และก็รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และก็ยังมีดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อม Honda Exclusive Care สาม ปีมูลค่า หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท และรับฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ นอกจากนี้นะครับ ในงาน Big Motor Sale นะครับ ก็ยังมีแคมเปญพิเศษสำหรับ Honda City Hatchback Dual นะครับ ก็รับไปเลยนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่ง ปี พร้อมบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีกมูลค่า สองหมื่น บาทเช่นกันครับ โปรแกรมสุดท้ายนะครับ เพิ่มเติมก็คือ Happy Trade In สำหรับ Honda City Hatchback Dual นะครับ เมื่อนำรถยนต์คันเดิมเข้ามาขายและออกรถ Honda City Hatchback Dual ที่โชว์รูมรถยนต์ Honda รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เมื่อจองรถตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ และก็รับรถภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ครับ
ในกลุ่มของรถยนต์อเนกประสงค์นะครับ Honda ก็จะมี Honda ซี อาร์ วี นะครับซึ่ง ซี อาร์ วี นะครับก็จะมีรูปแบบทั้ง ห้า ที่นั่งและก็ เจ็ด ที่นั่ง ตัวเครื่องยนต์นะครับก็จะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ แล้วก็เครื่องยนต์ขุมพลัง อี เอช อี วี หรือว่าขุมพลังแบบ Full Hybrid นั่นเองนะครับมีหลากหลายทางเลือก ให้กับพวกเราเช่นกัน หรือว่าให้กับผู้บริโภคด้วยนะครับทั้งตัวเบาะแบบ ห้า ที่นั่ง เจ็ด ที่นั่ง ทั้งตัวเครื่องยนต์แบบเบนซินเทอร์โบ แล้วก็เครื่องยนต์แบบไฮบริดหรือว่าขุมพลัง อี เอช อี วี นั่นเองนะครับคันนี้นะครับที่จอดอยู่ข้างๆผมเลยก็คือในรุ่น อาร์ เอส รุ่น อาร์ เอส นะครับถ้าเป็นในกลุ่มของเทคโนโลยี อี เอช อี วี ก็จะมีทั้งในรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ และก็ในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับในตัวขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้เลยนะครับราคาก็ตั้งเอาไว้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุด หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเข้ามาด้วยได้เทคโนโลยี อี เอช อี วี เข้ามาด้วย และก็ระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่มีในรถยนต์ Honda ทุกรุ่นก็คือ Honda Sensing หรือว่า เอ ดี เอ เอส นะครับใส่เข้ามาในทุกรุ่นย่อยก็ถือว่าครบเครื่องมากๆ
สำหรับ Honda ซี อาร์ วี อี เอช อี วี นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นพี่ใหญ่ในรถ เอส ยู วี นะครับในรถอเนกประสงค์ ซึ่งก็จะมีแคมเปญ Happy Trade In นะครับนำรถยนต์รุ่นเดิมมาขายและออกรถยนต์ Honda ซี อาร์ วี อี เอช อี วี ใหม่ที่โชว์รูมรถยนต์ Honda นะครับรับสิทธิ์ที่พิเศษนะครับเพิ่มเติมมูลค่า หกหมื่น บาทนะครับเมื่อจองรถตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมเป็นต้นไปไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรับรถภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ
นี่ครับ คันนี้เป็น Honda เอช อาร์ วี รุ่นปรับโฉมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่จอดอยู่ข้างๆผมเลยนะครับ เป็นสีรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับ เป็นสีกากีแซนนะครับ ดูหล่อเลยดูสวยมากๆนะครับ ให้ความหรูหราเต็มรูปแบบ แล้วก็ดีไซน์ภายนอกก็มีการปรับโฉมมา เชื่อว่าเพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าในโฉมใหม่มีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ภายนอก โดยเฉพาะชุดตกแต่งไม่ว่าจะเป็นหน้ากระจังนะครับ รูปแบบของตัวกันชนนะครับ รูปแบบของตัวไฟท้ายปรับเปลี่ยนไปด้วย แล้วก็มีเฉดสีให้เลือกหลากหลายเช่นกัน รวมทั้งตัวล้อก็จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่เช่นกันนะครับ ซึ่งใน Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ ในรุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น E นะครับ แล้วก็รุ่นถัดขึ้นไปก็คือ อี แอล นะครับ ท็อปสุดเป็นรุ่น อาร์ เอส นะครับ ระดับของราคานะครับ ในรุ่นเริ่มต้นหรือว่าในรุ่น E นะครับ ตั้งราคาไว้เพียง เก้าแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาท และก็ในรุ่น อี แอล นะครับตั้งราคาเอาไว้ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนในรุ่น อาร์ เอส รุ่นท็อปสุดนะครับจัดเต็มในเรื่องของอุปกรณ์เข้ามาแบบหล่อๆนะครับเหมือนกับคันนี้เลยนะครับตั้งราคาไว้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่น่าสนใจในงานนี้มากมายเช่นกันครับ
ด้าน Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี นะครับ เป็น บี เอส ยู วี ขุมพลังไฮบริดหรือว่าเทคโนโลยี อี เอช อี วี ของ Honda ที่ขายดีเลย ซึ่งจะมาพร้อมกับข้อเสนอพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่ง ปี และก็ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อม Honda Exclusive Care มูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทครับ และยังเพิ่มเติม Happy Trade In นะครับ เมื่อนำรถยนต์รุ่นเดิมนะครับมาขายและออกรถยนต์รุ่นใหม่ Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี ที่โชว์รูมรถยนต์ Honda นะครับ รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ เมื่อจองรถตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรับรถภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ
รถไฟฟ้าคันแรกในแบรนด์ของ Honda นะครับก็คือ Honda เอ็น วัน นะครับตอนนี้ก็ทำตลาดอย่างเป็นทางการแล้วในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเป็นรถ บี เอส ยู วี ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าเป็น บี อี วี นั่นเองนะครับตัวสเปคของรถนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่มีสเปคการใช้งานการเดินทางที่ดีเลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากมายในงานครั้งนี้นะครับจุดเด่นนะครับก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับที่วิ่งไกลมากที่สุดถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับแล้วก็ในเรื่องของการรับประกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ระบบขับเคลื่อนแบบไฟฟ้าหรือว่าตัวแบตเตอรี่แล้วก็ตัวมอเตอร์นะครับรับประกัน แปด ปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร
สำหรับ Honda อี เอ็น วัน นะครับ รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของ Honda นะครับ ที่มีสมรรถนะการขับขี่ที่โดดเด่นเลยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อม Honda Exclusive Care ห้า ปีหรือว่า Double Smile Plus ผ่อนเบาๆนะครับ เริ่มต้นเพียง หนึ่ หมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาท หรือดาวน์ต่ำเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมรับ Home Charger พร้อมบริการติดตั้งและสายชาร์จแบบพกพามูลค่ากว่า หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ลูกค้านะครับสามารถนำรถมา trade in นะครับ หรือว่านำรถมา turn รถใหม่นะครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Honda ก็รับสิทธิพิเศษมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทด้วยกันครับ นอกจากนี้นะครับ Honda อี เอ็น วัน ก็ยังมี Honda Exclusive Care ห้า ปีด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ รับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนอกสถานที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นระยะเวลา ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ รับประกันแบตเตอรี่ อี วี และระบบขับเคลื่อน อี วี ทั้งระบบ แปด ปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ รวมทั้งฟรีแพ็กเกจเช็คระยะค่าแรงค่าอะไหล่ตามตารางการบำรุงรักษา ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับ
ในกลุ่มของ C segment นะครับ Honda Civic ก็นำมาจัดแสดงเช่นกัน คันนี้เป็น Civic ในรุ่น อี เอช อี วี นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ ที่เขานำมาจัดแสดงเป็นรุ่น อาร์ เอส ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ราคาค่าตัวในรุ่น อาร์ เอส ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าในกลุ่มของ อี เอช อี วี หรือว่า Civic อี เอช อี วี ก็จะมีตัวล่างที่ตามตลาดในรุ่น อี แอล นะครับ ซึ่งราคาค่าตัวน่าสนใจเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งล้านต้นๆ หรือว่า หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ออปชั่นฟีเจอร์แตกต่างกันบ้าง แต่ว่าได้ขุมพลัง อี เอช อี วี เหมือนกัน ได้ Honda Sensing ใส่เข้ามาเหมือนกัน ส่วนรายละเอียดของโปรโมชั่นนะครับ น่าสนใจเลย
ในแคมเปญของ Honda Civic อี เอช อี วี นะครับ ก็จะมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่ง ปี และก็ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อม Honda Exclusive Care ห้า ปีมูลค่ากว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้เห็นโปรโมชั่น ได้เห็นฟังก์ชันฟีเจอร์ในรถยนต์รุ่นต่างๆนะครับในแบรนด์ Honda เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ The City Series นะครับ Honda City Honda Civic Honda ซี อาร์ วี Honda Accord นะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นก็นำมาจัดแสดงครั้งนี้พร้อมกับโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีให้เลือกตามแคมเปญต่างๆ แล้วก็โปรโมชั่นใหญ่ก็คือ Honda Oh My Good นะครับ เราก็ได้เจาะลึกในรายละเอียดแต่ละรุ่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ว่าแต่ละรุ่นจะมีโปรโมชั่นอะไรที่น่าสนใจ ชวนซื้อชวนจับจองมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ลองไปพิจารณาหรือว่าลองเข้ามาเยี่ยมชมในงานครั้งนี้ได้นะครับ ซึ่ง Honda ก็จะจัดแสดงในงาน Big Motor Sale นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไปไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ก็ประมาณ สิบ วันเศษๆนะครับ มาดูโปรโมชั่นต่างๆได้นะครับ มาเยี่ยมชมแล้วก็เปรียบเทียบกับรถยนต์รุ่นต่างๆได้เลย มีแคมเปญเด็ดๆแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะโปรโมชั่นที่เรียกว่า Honda Oh My Good ในงานครั้งนี้เช่นกันครับ